สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube kruaek เลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับช่วงนี้ก็ พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สรุปแล้วว่าผมก็ควรจะต้องทำทุกวันนะครับเพราะว่ามีการขอเลขสี่ตัวกันเข้ามาเรื่อยๆครับก็ไม่แน่ใจว่าจะ ไปสิ้นสุดตรงไหนนะ ผมว่าปีนี้อาจจะต้องทำทุกวัน <laughs> นะครับเพราะว่าเลขมันไม่ซ้ำกันเลยครับมันมีเป็นหมื่นกลุ่มอะนะครับแล้วก็ อันนี้คือ เลขที่อยู่ในช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นเลขที่ ขอกันเข้ามาทางชั้นเรียนอยู่นะ นะครับเดี๋ยวสักครู่ผมขอดูในชั้นเรียนว่ามีท่านใดเข้ามาชมหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับทั้งในชั้นเรียนแล้วก็ Channel YouTube ด้วยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วอีกสัปดาห์หนึ่งก็สิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็ มากลุ่มเลขนี้นะ อ่าจริงๆอ่ะผมก็ว่าจะเตรียมแต่ผมเหลือบไปเห็นตอนที่เตรียมตอนที่เตรียมอ่า ทำ <coughs> ทำเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เรียกว่าทำโฆษณาจริงๆจะป้ายโฆษณาใช่ไหม เออ <laughs> ผมก็ทำเอ๊ะ เลขนี้ผมเคยใช้ ผมเคยใช้อยู่พักใหญ่เหมือนกันครับ พอลงท้ายด้วย เก้าหกห้าหกนี่ผมจำได้เลย เก้าแล้วผมก็จำได้วันที่ผมขาย ขายเบอร์นี้ไปนะครับขายจำ จำได้ว่าขายไปในราคาประมาณห้าร้อยบาท <laughs> คุณลองคิดดูว่าเมื่อสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วประมาณเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์แรกๆที่ผมใช้เลยเกือบสิบปีที่แล้ว นะครับห้าร้อยนี่มันเยอะนะตอนนั้น ก็ยังไม่ได้ดังไม่ได้โด่งดังอะไรมากหมายถึงว่ากระแส ยังยังจะต้องไปตามหาว่าเอ๊ะเลขแนวนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะเป็นสมัยที่ผมทำทำใหม่ๆเลย เป็นยุคที่ผม พึ่งด้วยนะพึ่งที่จะ เรียกว่าทำเบอร์ ทำเกี่ยวกับเรื่องเบอร์กำลังศึกษาเรื่องเบอร์ประมาณได้ สองสาม ปีนะครับ ตอนนั้นเริ่มทำ YouTube YouTube เนี่ยผมเปลี่ยนจากไอ้ เก้าหกห้าหก มาเป็น สองเก้าเก้าห้า ก็ไม่แน่ใจผมเคยพูดแล้ว เก้าหกไป สองเก้าเก้าห้า เบอร์นี้ขายไป ห้าร้อย บาท ตอนนั้นรู้สึกว่าเยอะมาก แพงมากอะไรเงี้ย คิดคิดไปงั้นนะ แต่มานั่งนึกตอนนี้ ก็ เออ เสียดาย <laughs> ราคาไปไกลนะครับ ลงท้าย ห้าหก เนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมที่ผมตั้งไว้เนี่ย ตั้งชื่อไว้ว่า นะครับ เป็นไปตามใจหวังเนี่ย ลองฟังรีวิวอันนี้จะเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็น คือมันไม่ได้ไปเชิงบวกนะ ผมตั้งไว้ไงเพราะว่าเป็นไปตามใจหวังเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้มารีวิวกันนะครับ อ่ะ มาถึงที่มาที่ไปก่อน เลขกลุ่มนี้นะครับ ถ้าแยกออกเป็นคู่ๆมันจะได้อยู่ สาม คู่ใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากมันมีเลขซ้ำ เลขซ้ำจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นเลขสามตัวผมไม่ทำนะ เพราะว่าเลขซ้ำมันก็มีความหมายไปในเชิงเดียวกันนะครับ แต่พอมันเป็นสี่ตัวเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ต่างออกไป มันสามารถเอามามองดูได้ แล้วก็ถ้าเป็นในชั้นเรียนเนี่ย ถ้าเรามองตามตำแหน่งนะครับ มันก็จะ มีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ ใครอยากรู้เชิงลึกนะ เดี๋ยวเดือนหน้าต้นเดือนหน้าผมเริ่ม เปิดรับสมัครไอ้ปลายเดือนหน้า ไม่ใช่ปลายเดือนหน้า เออปลายเดือนหน้าแหละต้นเดือนมีนาผมจะเปิดรับสมัคร แต่ตอนนี้ก็มีคนสมัครเข้ามาเลยครับ ในสมัครเข้ามาในชั้นเรียนเลขพยากรณ์ของเรานะครับ สมัครมาก่อนนะ ซึ่งคอร์สจะเปิดเมษา ใครอยากรู้เชิงลึกว่าตำแหน่งเป็นยังไง ตำแหน่งอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอเปิดคอร์สแล้วมาเข้ามาอยู่ในชั้นด้วยกัน จะได้รู้ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ มันจะแบ่งเป็นสามกลุ่มใช่ไหม ก็มี เก้าห้า มี ห้าหก แล้วก็ หกห้า แต่ว่าสำหรับผม ห้าหก หกห้า เนี่ย ไปในทางเดียวกัน ถ้าเป็นคู่นะนะครับ ถ้าใครอยากรู้พื้นฐานของเลขคู่ สอง คู่นี้ ห้าเก้า กับ ห้าหก เนี่ย ก็ตามไปดูที่คลิปที่เคยทำไว้แล้วได้นะครับ หรือ ถ้าใครอยากดูลูกเลขกลุ่ม สาม ตัวนะครับ ก็จะมี เก้าหกห้า นะ ห้าหกเก้า นะครับ ตัวนี้ก็ไปดูได้ นะครับ แต่กลุ่มหนึ่ง ห้าหกห้าหก เนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับ เลขซ้ำผมไม่ทำอยู่แล้ว ในเลขสามตัวเพราะมันใกล้กัน แล้วก็ความหมายก็ไม่ได้ตีอะไรมากนะครับ แต่พอมันเป็นสี่ตัวเนี่ยนะครับ ความหมายก็ตามวันนี้ที่จะรีวิวกัน อ่ะ แบ่งเป็นด้านหน้ากับโซนด้านหน้ากับด้านหลัง เอาโซนด้านหน้าก่อน ถ้าอยู่แถวหน้าหน้านะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้ลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่ามันอ่านง่ายมากครับ อ่านง่ายมาก ศูนย์แปด หรือ ศูนย์เก้า เก้าห้าหก เก้าหกห้าหก เนี่ย แต่งตัวดีดูมีรสนิยม นะครับ ถูกกาลเทศะ แต่งตัวได้เนียบนะครับ คือบุคลิกภายนอกวางตัวดีดูน่าเชื่อถือ หน้าตาแบบ อืม เหมือนพร้อมอ่ะ เหมือนไม่ใช่เด็กเนิร์ดด้วยนะ มันมีหกซ้ำใช่ไหม แต่งตัวดีเลยล่ะ อืม แต่งตัวดูถูกกาลเทศะ แล้วก็ ดูมีความเป็นแฟชั่นในตัวด้วย นะ เพราะมีเก้าหกใช่ไหม นั่นแหละ แต่งตัวได้ดีครับ ดูดีเลยแหละ นะครับ แต่หลายคนเห็นว่าเป็นเลขเกี่ยวกับอะไรนะ ห้าหกเนี่ยมันธรรมะใช่ไหม คือผมจะบอกสำหรับตัวผมนะถ้าเกิดว่าในชั้นเรียนเนี่ยในเชิงชั้นเรียนพอเราไปอยู่ใน การวิเคราะห์ตัวเลขตามตำแหน่งเราเนี่ยมันห้าหกมันอยู่ตั้งข้างหน้าไง ถามว่าถ้าเอาเฉพาะบุคลิกก็ไม่ถึงกับ แต่พอเราไปติดคำว่ามีห้าหกเงี้ยมันเราชอบไปพูดว่ามันเป็นมงคลมงคลเราจะมองเป็นเรื่องของพระของเจ้าของการปฏิบัติธรรมอ่ะ จะต้องแต่งชุดขาวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับมุมผมผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองแบบเออก็ไม่ถูกกาลเทศะ จะแต่งตัวดูดีจะสีสันฉูดฉาดก็จริงแต่จะไม่ฉูดฉาดนะก็แต่งตัวดูดีได้ ก็อย่างที่ว่ากันถูกกาลเทศะแล้วก็มันมีหกถึงสองตัวแสดงว่าเป็นคน ค่อนข้างจะรักสวยรักงามมีความเป็นอิสระในตัวในการแต่งตัวว่าเอ้ยฉันจะต้องแต่งไงให้มันดูดี นะครับสำหรับผมนะเลขนี้ก็ถือว่าดึงดูดนะ ดึงดูดในเรื่องของถ้าเราจะมองเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะครับอ่าแต่งตัวดูดีใครก็ชอบใช่ไหมนะครับแต่งตัวดูดีดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือไปในทางของความน่าเชื่อถือก็ได้เป็นเลขส่วนใหญ่เลขที่มันเป็นห้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้าอะไรไปมันจะได้ส่วนของบุคลิกดูน่าเชื่อถือวางตัวได้ดีดูสุขุม นะครับดูสุขุมแต่ก็ไม่ได้ถึงกับสุขุมมากขนาดนั้นนะเพราะว่าอันนี้มันมีหกเก้าด้วย นะครับ ก็ถามว่าผมชอบไหมบุคลิกแบบเลขนี้กลุ่มเลขนี้ถ้าอยู่แถวนั้นน่ะเก้าหกเอาผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบนะครับแต่ถ้าใครจะรู้สึกว่าเอ้ยมันโหดูไม่เปรี้ยวดูไม่อะไรก็แน่นอนมันอาจจะไม่เปรี้ยวขนาดนั้นก็อาจจะมีถ้าใครอยากต้องการเปรี้ยวๆหน่อยอาจจะเติมเลขสามเลขแปดเข้าไปอะไรก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่คนชอบแต่ บุคลิกแบบนี้ผมว่าโอเค มันดูน่าเชื่อถือดีนะครับอันนี้ในมุมผมนะ นะครับ ก็ ถือว่า อยู่ใน เกณฑ์ที่รับได้ อาจจะไม่ได้ เชิงแบบเออดึงดูดมากแต่ก็ถือว่าเป็นเลขวางตัวดีได้หลายได้หลายอาชีพอะ แต่ถ้าแบบว่าเป็นเลขอาชีพบริการจริงๆก็น่าจะเป็นพนักงานต้อนรับที่อาจจะไม่ได้ทรงแบบ แบบ สวยพริ้งหรือหล่อเลิศอะไรขนาดนั้นแต่เป็นคนที่เออดูน่าไว้ใจอะไรพวกเนี้ยนะครับดูน่าไว้ใจดูน่าเชื่อถือประมาณนี้นะครับแต่ก็แต่งตัวดี นะครับก็ตามตามตามกรรมตามหน้าที่การงานอ่ะอืมควรจะแต่งไงก็แต่งอย่างนั้นอ่ะนะครับประมาณนี้นะโอเคส่วนเรื่องของเรื่องอื่นนะถ้าเป็นเรื่องของการเข้ามาซึ่งซึ่งการเปิดรับคนถามว่าเปิดรับได้ดีไหมได้ดีครับเขาเป็นคนที่พูดจาดูมีหลักมีเกณฑ์เวลาที่พูดจาอะไรดูเข้าหู ดูไม่ได้กระโชกโคกหากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่พูดน้อยอ่ะแต่พูดก็ดูนุ่มนวลนะครับแต่ก็อาจจะแฝงด้วยความหนักแน่นเพราะมันเป็นห้าหกอะเนาะอาจด้วยความหนักแน่นว่าเออประมาณนี้ นุ่มๆเสียงคล้ายๆผมติดตามอาจารย์โอเล่นะ เสียงประมาณอาจารย์โอเล่อะ นึกออกไหม <laughs> เออประมาณนั้นแหละนะครับ อ่าโอเคนะครับนี่คือด้านหน้าไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่อ่ะมาดูด้านหลังประเด็นที่ตั้งว่า ที่ตั้งชื่อว่าเป็นไปตามใจหวังเนี่ยมันมาจากประเด็นด้านหลังนี่เลยก็คือ เก้าหกห้าหก หกท้ายเนี่ย หกท้ายจะต่างกับห้าท้าย มันจะมีเลข เก้าห้าหกห้าเก้าหก ไม่รู้ว่าอีกเลขหนึ่งน่าจะมีคนขอแหละแต่ไม่รู้ยังไม่ถึงคิวนะครับ เก้าหกห้าหก เนี่ยพอเป็นหกท้ายปุ๊บความเป็นตัวตนของเขาเขาจะมองตัวเองก่อน ผมบอกเลยเขาจะมองตัวเองก่อน เลขหกอ่ะยังไงก็มองตัวเองก่อนมันต้องดีอ่ะมันต้องดีสำหรับฉันอ่ะ นึกออกไหม ถ้าใครเคย ถ้าในชั้นเรียนจะรู้ว่าที่ผมเคยยกตัวอย่างของ ตำนานชาติเวรหรือว่า ตำนานของเลขห้าเลขหกอ่ะเราเทียบกันให้ดูเลขหกเนี่ยนะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขา เลขเขาตำนานเขากล่าวว่าเลขห้ากับเลขหกเขาเป็นบางบางตำราบางเล่มเขาจะบอกว่า เลขห้าเลขหกเขาเป็นลูกศิษย์ ร่วมสำนักกัน ห้านี่ชอบใช้ไปในทางที่มีเหตุมีผล จะทำอะไรก็คิดก่อนต้องไต่ตองส่วนหกเนี่ยชอบใช้แบบมีอะไรก็จะใช้อ่ะ ขอให้ได้ใช้ฉันเรียนมาแล้วนี่ แล้วก็ต้องใช้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวฉันอย่างเงี้ย แนวก็เป็นอย่างนั้นเลยเพราะนั้นถ้าเกิดว่ามีเลขนี้ท้ายแน่นอนคุณมีความเป็นเลขหกทุกอย่าง นะครับ ก็คือมีความเป็นตัวเองนะครับจินตนาการสูงนะแล้วก็ทำอะไรเพื่อ ตนเองที่สุด นะครับเมื่อคิดนึกคิดอะไรมามันต้องเข้าข้างตัวเองอ่ะ คือถ้าตัวเองไม่ดีอ่ะก็ไม่เอาไง นะครับก็ไม่สน <laughs> ประมาณนี้นะ แล้วพอดีข้างหน้าเป็นเลขห้าเพราะว่าแนวคิดของเขาก็จะเป็นคนมีหลักมีเกณฑ์เพราะนั้น ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดออกมา ปฏิบัติออกมาหรือว่าวางแผนอะไรออกมาเนี่ย มันต้องตอบโจทย์ มันต้องเป็นอย่างที่เขาคิด ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ก็ไม่เอา อืมก็หรืออาจจะแบบใช้เทคนิคการแบบ หลีกเลี่ยงนะครับไม่ปะทะไม่เอาไม่เอาไม่ถามว่าเป็นความหัวแข็งคือเป็นความหัวแข็งที่ไม่ปะทะ นึกออกไหมไม่ตึง ก็ไม่ไม่ชอบแล้วเราไม่ชอบเรื่องนี้สมมติว่ามีคนถามชอบไหมอยากไปไหมอะไรอยากทำเรื่องนี้ไหม อืม ก็เห็นด้วยนะแต่เราส่วนตัวเราไม่ชอบอ่ะนึกออกใช่ไหมมันก็ดูซอฟลงแต่ไม่เอาไงแต่คือคำตอบก็คือไม่เอาไม่ทำ <laughs> เพราะมันไม่ชอบไม่เอาแบบนี้ จะทำแบบที่ตัวเองอยากได้เท่านั้นประมาณนี้ ถ้าพูดถึงผลกับตัวเองผมมองว่าก็ดีนะ มันได้ทำอย่างที่พิจารณาไงว่าโอ้จะเป็นแบบนี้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  อ่าบางคนก็แบบห้าหกกับห้าเก้ามีความคล้ายกันผมบอกได้เลยว่าห้าเก้ากับห้าหกอ่ะ ห้าเก้าดูจะใจกว้างกว่าด้วยซ้ำ อาจจะดูอินดี้ดูคิดอะไรมากมายอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ใช่หรือเหตุผลที่ได้ก็ยอมลงแต่ห้าหกไม่ค่อยยอมนะ ก็ถ้าเกิดว่าถึงมันจะเหตุผลดีแค่ไหนแต่ถ้าฉันไม่ชอบอ่ะฉันก็ไม่ทำก็พิจารณาไปในทางที่ตัวเองอยากจะได้อยากจะทำ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองคิดดูนะอันนี้อันนี้ผมมองให้มันให้มันให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด อันนี้ผมมองในด้านในด้านที่คุณรู้สึกว่าพอฉันมีห้าหกแล้วจะต้องไง แล้วอย่างที่สองก็คือมันช้าเพราะอะไร บางคนบอกว่าห้าหกช้าเฉยจริงๆมันไม่ช้าครับที่มันช้ามันไม่ชอบไม่ทำไงไม่ทำเพราะไม่อยากจะทำถ้าพิจารณาแล้วไม่ใช่ก็ไม่ทำแต่ถ้าพิจารณาแล้วใช่ หรืออยากได้เรื่องนี้ เร็วเลยนะผมจะบอกให้ตัดสินใจปุ๊บเลย อย่างเงี้ยสมมติว่าอยากได้ อ่าอยากได้รถสักคันพิจารณามาหลายเดือนแล้วไม่มีแต่ไม่ถามใครไม่บอกใครนะก็มีความชอบส่วนตัว จะไปซื้อเนี่ยปุ๊บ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 ศึกษาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปถึงซื้อเลย ไม่ช้านะ <laughs> หกห้าจะช้ากว่าด้วยซ้ำแต่ห้าหกนี่ไม่ช้านะครับผมผมบอกเลยแต่ว่าที่ช้าเพราะอาจจะไม่ชอบ ไม่ชอบไม่เห็นพิจารณาไม่ได้ไม่เอาดีกว่าเลือกเยอะ คืออย่างนี้ถ้ามีเวลาในการพิจารณาสมมติให้เวลาเขานะสมมติสามชั่วโมงในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขามีการเตรียมการ เขาจะใช้สามชั่วโมงนั้นเต็มที่แต่ถ้าไม่มีการเตรียมการหรือเห็นปั๊บเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบก็เร็วถ้าไม่ชอบก็ช้า หมายถึงว่าแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาที่แบบ ถ้าเขาเคยเคยผ่านเรื่องพวกนี้มาก่อนหรือว่าเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้แล้วเขาคิดว่าโอเคอันนี้แก้ได้เขาก็แก้ได้เร็วนะแต่ถ้าไม่เคยเจอมาก่อนหมายนี้มันต้องพิจารณาหน่อยว่าเอ้ยมันได้ไหม เออก็จะเป็นคนประมาณนี้แต่ไม่ได้แบบช้ามากไม่ได้แบบช้าจนเฉื่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้น แต่คือถ้าไปเทียบกับเลขเร็วๆพวกเลขแปดท้ายสามท้ายหนึ่งอะไรพวกเนี้ย ที่มันตัดสินใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย อันนี้ช้าแน่ <laughs> ไปเทียบกับเขาอะช้าแน่แต่ถ้าไปเทียบกับพวกเลขเจ็ดเงี้ย หรือห้าห้าท้ายห้าห้าถ้าห้าซ้ำกันสองเลขอ่าโอเคหรือหกห้าเองนะครับถ้าห้าหกไปเทียบกับหกห้าโอเค ผมมองว่าก็ดูก็ดูเร็วกว่าตัดสินใจอะไรก็ดูเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะตัดสินใจยังไงเข้าข้างตัวเองยังไง <laughs> ดูเห็นแก่ตัวไหม <laughs> คือที่ผมพูดได้เพราะผมเคยใช้ไงเพราะผมรู้สึกจับอาการตัวเองได้ณเวลานั้นที่ผมใช้มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้ช้าตัวเองไม่ได้แต่แต่ตัดสินใจเพราะว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้ อ่าแล้วพอมันเป็น จุดที่จะไปนำเสนอใครเนี่ย คนเนี้ย คนที่มีเลขเนี้ยส่วนใหญ่แล้ว พูดแล้วคนอื่นรู้สึกว่าเออ เห็นด้วย คล้อยตาม เพราะว่าทำให้เห็นภาพได้เก่ง อ่ะฉันชอบแบบนี้ เธอลองฟังไอเดียฉันดูแล้วคนอื่นมักจะคล้อยตามได้เพราะมันเป็นเก้าหกแถวด้านหน้าเข้าไปอีกเข้าไปถูกการกระทำทำอะไรแล้วคนอื่นรู้สึกเฮ้ยมัน เฮ้ยมันไม่เหมือนใครมันเออมันดูดีว่ะเฮ้ยทำได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่มีภาพแบบนั้นออกมา อ่าเพราะงั้นสิ่งที่เขาทำสิ่งเขาตัดสินใจทำหรือตัดสินใจนำเสนออะไรกับใครเนี่ย สิ่งเนี้ยมักจะได้รับการยอมรับ เพราะเขาถ่ายทอดได้ดี ถ่ายทอดได้ดี คือเหมือนจะทำให้คนอื่นคล้อยตามได้ง่าย การตัดสินใจของเขาอ่ะ มันก็เลยเป็นไปตามที่เขาหวัง ในสิ่ง แต่ผม ปักหมุดไว้ว่าในสิ่งที่เขาลงมือที่จะทำนะ ตัดสินใจว่าจะทำนะ ไม่ใช่ทุกสิ่งนะ เฉพาะสิ่งที่เขาคิดอยากจะทำเท่านั้น อืม เขาสามารถถ่ายทอดให้คนรอบข้างหรือผู้เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ ทำงานหรือคนที่ ทำงานด้วยกันน่ะนะครับ หรือคนใกล้เคียงเนี่ย ใกล้ชิดเนี่ย ญาติพี่น้องเนี่ย ถ้าเกิดได้ทำอะไรร่วมกันเนี่ย เขาสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เขาจะทำขึ้นมาให้คนอื่นรับรู้ได้ง่าย ได้เห็นภาพ โอ้เป็นคนที่ค่อนข้าง พลิกสถานการณ์ได้ดีเวลาที่จะเอาไอเดียไปนำเสนอใครหรือตัดสินใจแล้วใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย นะครับ ถือว่า มันดีกับตัวเขาอะ <laughs> นะครับ แต่ในมองในมุมลบผมบอกเลยแล้วว่า มันเห็นแก่ตัว มันค่อนข้างเห็นแก่ตัว พอสมควรเลย ก็ลองพิจารณาดูนะ ว่า ว่าใช่ไหม <laughs> ที่ผมพูดไปหัวเราะไปว่านี่แหละ เคยใช้ครับ เคยเห็น เคยเห็นภาพที่ตัวเองเคยใช้ณเวลานั้น ก็เป็นเลขหนึ่งที่ผมใช้ตอนที่ผมอยู่สอนอยู่มหาวิทยาลัยนะครับ มี มีช่วงหนึ่งของชีวิต ได้ไปสอนระดับมหาวิทยาลัย เป็นคนที่สามารถสอนคน ระดับ สองร้อย คนน่ะ ในห้องได้ อืม แต่มันก็มีเหตุนะครับ มีเหตุว่าชีวิตมันเปลี่ยนไป มันก็มีเหตุให้เบอร์มันต้องเปลี่ยนตามรหัส เวลาเราความคิดเปลี่ยนอะ ไอเดียมันเปลี่ยนปุ๊บ เดี๋ยวรหัสมันก็เปลี่ยนเอง ที่ผมตัดสินใจเพราะ จริงๆอะผมจะใช้ยาวๆนะ แต่ว่าที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนเพราะว่าตอนนั้นผมกลับมีแนวคิดของเลข เลขรหัส ผมดูทุกตัว เมื่อก่อนผมดูก็ดู ดูแปดตัว ดูแปด ไม่ดูเจ็ดด้วยนะ ผมดูแปดตัว แล้วผมคิดว่า เอ้ย ตอนนั้นน่ะ มันมีแค่ศูนย์แปดไง พอมันมีศูนย์เก้าขึ้นมา ผมรู้สึกว่าไม่ใช่ละ มันต้องเป็นเก้าตัว แล้วพอดีไอ้คู่หน้าเนี่ย มันเป็นคู่ที่ผมไม่ชอบ มันเป็นศูนย์แปด ศูนย์แปดห้ามั้ง แต่จริงๆ สมัยนู้นนะ สมัยนู้นเกือบสิบปีแล้ว พอมันเป็นศูนย์แปดห้าผมไม่ชอบ ก็เลยขาย แต่ก็มีคนซื้อไง โทรมาซื้อด้วย โทรมาคุยด้วย ตอนนั้นผมโพสต์ใน เมื่อก่อนมันจะมีเว็บประมูลใช่ไหม พันทิปอ่ะ เมื่อก่อนผมโพสต์ขายในพันทิปนะ มันไม่มี Facebook ไง <laughs> เออ แล้วมีคนโทรมาถามว่า เออ หายห้าร้อยเองนะครับ ก็ลักษณะแนวทางของเลข ก็จะประมาณนี้นะครับ คือทุกอย่างที่ทำสรุปก็คือทุกอย่างที่ทำเนี่ย มักจะเป็นไปตามที่ ตัวเราอะตั้ง ตั้งหวังไว้ว่า เออ จะต้องแบบนี้ แล้วเราจะไม่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้หวังไว้ หรือว่าเราไม่ได้มองไว้ ก็จะไม่ได้ทำ จะทำเฉพาะที่ทำที่หวังไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันมักจะเป็นไปตามใจที่เรา ตั้งหวังไว้ นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้ นะครับก็พิจารณาดูว่าตัวเองชอบไหมนะอ่ะเรื่องเสริม ความรัก อืมก็คนช่างพิจารณามันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดถูกไหม และคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องบุคลิกเนี่ยโอเคดึงดูดอยู่แหละแต่ถ้าเป็นเรื่องของ การตัดสินใจบางทีก็ดูเป็นตัวเองมากเกินไป นะครับอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนบ้างเพราะว่าเอ๊ะไม่ได้อย่างนี้นะเอ๊ะจะต้องอย่างนี้นะ ก็ ถ้าพิจารณาตัวเองตอนนั้นก็ เหมือนรู้สึกว่า คือถ้าไม่ใช่ก็ไม่ไม่เสี่ยงอ่ะ <laughs> ก็ไม่เปิดใจแต่ถ้าใช่ก็โอเค เออถ้าชอบใครก็ไปจีบจีบจีบสักพักรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไม่เอา <laughs> น่าก็คือมันเป็นประมาณนี้น่าน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครมาจีบได้นะเข้ามาได้เข้าหาได้คนเล็กเนี้ยเข้าหาได้เขาเปิดอยู่แล้วเขาเปิดรับอยู่แล้ว แต่คือก็ต้องพิจารณากันไปก่อนว่าเออโอเคดีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เข้าร่องเข้ารอยเข้ารูปก็ อ่าแยกกันนะครับความลับผมเลยมองว่าน่าจะเป็นคนช่างเลือกนะครับน่าเป็นคนช่างเลือกอีกกลุ่มเล็กหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องท้ายเรื่องการเงินผมถือว่าดีนะ หาเก่งครับ หกเก้านี่ตัวหาเลยนะครับแล้วมีห้าหกเลยบางคนน่ะ เออแต่ถ้าไม่มองในมุมของเอ๊ะมันมีหกเก้ามันเป็นเลขหมุนเงินนะแล้วก็เป็นเลขเงินรั่วเอาห้าหกมาปิดเอาสติมาปิดผมไม่ได้มองแบบนั้นไง ผมมองแบบว่าอ่ะเงินเข้ามาแล้วจะจ่ายออก เวลาที่เขาจะจ่ายออก เขาจะจ่ายสิ่งที่เขาอยากจะได้ไงเพราะฉะนั้นถามว่าจ่ายไหมจ่ายแต่ว่าสิ่งที่ได้มันรู้สึกว่า ไม่ได้เสียหาย ก็คืออยากได้ไงเลยซื้อ ก็คือมันเกิดประโยชน์กับตัวเขาเองอ่ะคือพิจารณาพิจารณาแล้วว่ามันเกิดประโยชน์เขาเลยจ่าย แม้ว่าจากเงินนะจะก้อนใหญ่แค่ไหนก็ตามนึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเอ้ยจะเก็บเงินเก่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่า ถ้าใช่อ่ะซื้อแน่นอน ซื้อแน่ๆ <laughs> อย่างเช่นอ่ะอยากได้ iPhone อ่าสามสี่หมื่นก็ซื้อก็พิจารณามาแล้วคิดมาหลายเดือน ถามว่าเยอะไหม iPhone ก็สี่ห้าหมื่นก็ซื้อ ซื้อแน่ๆ นะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นเรื่องแบบอยู่ดีไปกินข้าวอะไรเงี้ยปกติกินข้าว จานละห้าสิบบาทหกสิบบาทเงี้ยแล้วเพื่อนชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวชามละร้อยเงี้ยก็ไม่กินไง <laughs> นึกภาพออกไหมก็คือจะไม่จะไม่อะไรที่มัน รู้สึกว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ตัวเองไม่ใช่ล็อกของตัวเองก็จะไม่กินก็จะไม่ดื่ม ก็จะไม่ก็จะไม่ซื้อหา ก็ เงินนะจ่ายไปกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ เท่านั้นมันก็เลยดูว่าสำหรับสำหรับมุมมองก็เลยดูว่าเอ๊ะการเงินเนี่ยก็ถือว่าโอเคเพราะหาเก่งนะครับแล้วก็ได้ใช้เงินในในด้านที่ตัวเองต้องการแต่ก็ไม่ได้ถึงกับสุรุ่ยสุร่ายก็กลางๆแล้วกันครับ เรื่องเรื่องเก็บเงินนะผมมองว่ากลางๆแล้วกันก็มีจ่ายออกบ้างนะครับตามความต้องการส่วนเรื่องหาเนี่ยผมว่ามองหาเก่งช่องทางหลากหลายรู้ว่าจะต้องจัดการว่าจะต้องหารายได้ประมาณไหนอะไรยังไงต้องมีอะไรบ้างคือมีทิศทางการหาที่เยอะแยะมากมายนะครับนั่นก็นี่ก็เรื่องเรื่องการเงินเรื่องสุดท้ายนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับถ้าท่านใดมีอยู่หรือกำลังมองหาอยู่ว่าเอ้ยเลขแนวนี้มันจะประมาณไหนอะไรยังไงก็ลองใช้ประกอบการตัดสินใจดูนะครับ น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้วันพรุ่งนี้เช้าก็คือ จะเอาลง YouTube แล้วก็ลงเพจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับช่วงนี้ท่านไม่พลาดแน่นอนครับมีคลิปเกี่ยวกับเลข อี พี เกี่ยวกับเลข กลุ่มเลขสี่ตัวเนี่ยยาวๆเลยครับปีนี้น่าจะทั้งปี <laughs> นะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเกิน สามร้อยนี่เกินไปประมาณสามประมาณสามร้อยกว่าวันเนี่ยนะครับสามร้อยสามสิบวันเนี่ยจะหมดเดือนแรกแล้วเนี่ยกลุ่มที่ขอตัวนี้ยาวไปถึงน่าจะร้อยได้นะนะครับประมาณร้อยนะผมว่าทั้งปีเนี่ยก็คงได้คุยกันยาวๆเพราะเลขมันไม่ซ้ำกันอยู่นะผมเชื่อนะว่าเลขไม่ซ้ำกันมันจะต่างตำแหน่งอะไรกันนะก็อย่างที่วันนี้ที่ผมอธิบายให้ฟังว่า หกห้าท้ายเก้าหกท้ายจริงๆอ่ะถ้ากลุ่มอื่นผมไม่อธิบายนะ แต่พอนี้มันเป็นเลขสี่ตัวไงมันมีตำแหน่งมามองให้ด้วยก็โอเคอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ฝากกดดูให้ด้วยครับ <laughs> คือรายได้ผมนะ ผมไม่ได้เปิดรับรายได้ไงเอ้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดรับแบบรับบริจาคหรือว่าไอ้ค่าทำอะไรเงี้ย คือมันจะได้ได้ผมจะมาจากยอดวิว หนึ่งยอดวิวสอง ยอดชั่วโมงในการดู นะครับเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับไม่ต้องดูก็ได้ปิดสงปิดเสียงเปิดทิ้งให้ผมหน่อย <laughs> ค่าไฟโทรศัพท์ของท่านนะครับก็จะเป็นมันก็จะแปลงมาเป็น รายได้ให้ผมเองนะครับก็ ขอบคุณอ่าเมื่อวานนะครับมี มีลูกเพจนะครับแล้วก็ ลูกเพจแล้วก็ เอฟ ซี นะครับก็ให้การสนับสนุนมานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุยอย่างยิ่งครับ <laughs> ก็อาจจะเหมือนช่องอื่นนะแต่ผมไม่อยากทำไง แต่ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ มอบกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ครูเอกมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับอ่ามีขอขึ้นมา โอเคเดี๋ยวลำดับให้นะครับสลับกันเลยเหรอ <laughs> ขอเลขหนึ่งหกแปดเก้า เก้าแปดหกหนึ่ง อ่าถ้าเป็นกลุ่มสี่ตัวแบบเนี้ยผมบอกให้เลยว่า มันคนละเรื่องเลยครับ <laughs> มันจะไม่เหมือนสามตัวสามตัวมันสลับแค่สามที่ไงอันนี้มันสลับมันคนละเรื่องกันเลยนะอันหนึ่งท้ายหกอันหนึ่งท้ายเก้าหนึ่งท้ายหนึ่ง นะครับมันคนละเรื่องมันต่างกันไปเลยก็จะเราให้ก็ยังยาวเหมือนเดิมนะครับในชั้นเรียนก็ไม่ใช่มาสั้นนะเพราะคุณขอก่อนหน้านี้ก็ประมาณสิบกว่าทีแล้ว น่าจะเป็นอาทิตย์ถัดไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ